พี่น้องมันฮ้อนเลย
ไอ้
อันนี้เป็นเนื้อส่วนใดมันพี่
เนื้อส่วนข้อ
อ๋อคอมันเนาะ เนื้อเปื่อยนะครับ
ห่อนเลย
เลือดน้ำตกอันนี้น้ำตกนะครับเนาะ
จ้ามันเติบ
น้ำตก พี่น้องเบิ่ง
ยั่วๆเลย
โอ้โหสุดยอดครับ สวัสดีครับทาทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากิน ร้านก๋วยเตี๋ยวครับที่ผมเคยมากินแต่ก่อนครับมันจะมีอาหารตามสั่งน้ำครับพี่เนาะ มื้อนี้สั่งพริกอ่อน
ผัดพริกอ่อนหมูค่ะ
ผักพริกอ่อนหมูครับหรือว่าพริกหยวกพริก นี่ครับพี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดแล้วก็ผมสิสั่งเกาเหลาเนื้อตุ๋นน้ำครับกินสองอย่างครับมื้อนี้ แซ่บเลยมื้อนี้พี่น้อง
วันจันทร์ครับ วันจันทร์ทำงานมาเมื่อวานเนี่ย
แซ่บเลยมื้อนี้มาพี่น้องรอแป๊บนึง
ไว้จานใหญ่ๆเลยครับ
จักสิไปกินทางใดมันไก่มองเห็นงานก็เอาร้านเก่าแซ่บๆนี่แหละ พ่อครับทำนี้ก็กินบ่หมด ร
ไม่กล้าตักอย่างเดียวได้ไหมคะ
อเกาเหลาเนี่ย นี่ครับ
ยั่วๆเลย
แม่ค้าพากไปด้วยนะแม่ค้าจ๋า
ลูกค้า ลูกค้าภาคไปเลยจ้า
ภาค
จานใหญ่ๆยั่วๆเลยค่ะ
โอเคครับ ครับสวัสดีครับทาทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากิน อาหารตามสั่งร้านที่ผมมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผมสั่งไอ้ ผัดพริกอ่อนยังไง <laughs> ผัดพริกอ่อนหมูนะครับ
ก้อนหมูครับ
นี่ครับ แล้วก็มีเกาเหลา เนื้อเปื่อยนะครับ ซ้ำโตๆเลยครับ หน้าแคมป์อิตาเลียนไทยเรียบทางรถไฟหัวหมากนะครับนะพี่น้องท่านใดแวะผ่านมาก็มาชิมได้ครับผม มาเบาลายใหญ่ห่างถื่นมันเลย
อย่าส่งให้เพิ่นจะให้เพิ่นกินฟรีโดยอย่าส่ง
<laughs> บ่ละ
เดี๋ยวก่อนกันสิละ
บ่ละ มาลุยเลยพี่น้อง เกาเหลา เนาะ
เดี๋ยวก่อนก็เฮ็ดให้จานบักใหญ่กัน
ซ้ำบักไงของใหญ่มันเด่นให้ ลองตรงนี้นะชิมเนื้อเปื่อยเนื้อข้อมันพี่น้องเนาะ
คน ไปกินประจำครับ
สดเลย
จ้า บอพัดอันนี้ก็แล้ว
แซ่บเสยก็พี่น้องแซ่บเสย
นี่ยังข้าว อ๋อ
ได้บอกพี่อีก
ไปไหนไปไหน ไปไหน
กินอันนี้ก่อนพี่น้อง ขึ้นเลย ครับ ผัดพริกอ่อนหมูพี่น้อง ใส่หอม ไม่ได้เอาผ้าขาวมานำ เห็นทีเลย
ยังไม่พาเก่าเนาะ ยังเป็นหัว
เนื้อติดมันพี่น้อง สาน้ำสาน้ำ กินเบิดนี่ลูกบ่ได้เด้อ
ข้าเรา
ปานงูเหลือมเลย
กินบะนี่ลูกบ่ได้กินข้าว
ครับ ใส่ครับเกาเหลา รสชาติอร่อยเข้มข้น พี่น้องเนื้อ เด็ดมัน ข้อเนื้อข้อพี่ เนื้อข้อ มาเด้อทั้งไก่ทั้งไก่เหมารถมาเลย ไม่กิน
ไม่กินน้ำกัน
เนี่ย
มาแล้วไอ้ นั่นไอ้ ไปมาแล้ว
ใหญ่ชื่อผู้คุณแก้วครับ
ครับ
ทำไมมันยาวจังอะ อ่ะ
กี่บาทฮะ
210
ไปทางเก็บไปทาง
นี่ไงข้างหน้าเนี้ยซอยเล็กๆใช่นั่นแหละมีที่สี
มาเรียม
มาเรียม
อยู่ในนั้น
ตรงกลางซอย
เอ้ย
สีไปเรื่อยๆตึกสีอะไรบอกเขาสิเขาจะได้ดูง่าย
เหลือง ถามสิไปถามไม่ใช่เสือกเสนอหน้าไป
ลูกชิ้น
ๆอ้าวก็สอนหน่อยสิ ขอบคุณค่ะ
ว่าดีบอกดีก็ดีบอกไม่ดีก็ว่าเราเสือกอีก จริงอ่ะ พวกนี้มันรู้มันรู้ตายจริง
ตายอะดิ
เขาปักหมุดมองปักหมุดเขาก็รู้
มาก็ไม่เห็นจะถูกโทรสามรอบ
ไม่ปักหมุดเอา
เนื้อยังไงล่ะ
เอารถคันนี้เหรอรถคันนี้เหรอ
แซ่บไปกับเขาไหม
แซ่บ
แซ่บคนนั่งข้างๆแซ่บไปกับเขา
ยายเอาไข่ดาวเรื่องหน่วยด้วยยาย
หิวข้าวแล้ว
ได้ไหมอ่ะ
ได้แต่ต้องตักอันนี้ให้ตาก่อน ตักอันนี้ออกจ่ายถุงก่อน
ข้าว
ร้านสั่งมึงไม่ได้กินอีกเหรอ
นี่ไง ของเขาเขาให้ผัดกะเพราลูกชิ้นให้ เก็บแล้วเนี่ย
สั่นดับดับหิวข้าว
นั่นเขากินอร่อย
ไม่ใช่สั่งแกตั้งนานแล้วแกไม่มีเวลาทำให้
กินด้วยกันจะได้แซ่บไปด้วยกัน
ยังจะกินก็น้ำลายคือน้ำลายเอียกเอียกอยู่นะ กินเลยแซ่บหลาย
พัดลูกชิ้นขึ้นหน่ากินแต่ว่า
ลูกชิ้นอะไรกินแล้วงวดนาเด้องวดนาเด้
งวดหน้างวดหน้า
งวดนาเด้อบัดนี้
จัดให้เลย
จัดให้เลย
ว่าดีไม่กินหมูกรอบนะมัน
กินลูกใหญ่ๆผัด อะไรนะยาย
วันนี้ก็จัดร้านอีก ยังไม่เสร็จแล้วยาย ดูของเยอะ
วันนี้เจ๊ซองเลี้ยง
จ้า เดี๋ยวตอนเย็นถูกน้อยจ้า ค่ะ
ให้ติ๊บจะส่งใช่ไหม
ให้ติ๊บ
ข้าใจดีอ่ะ ผัดกะเพราลูกชิ้นกันนากินนะคะ
เอามาโชว์
มาโชว์เลย
นี่ครับ เบิ่งสีสัน งวดหน้าจะมาจัดด้วยครับ อิ่มไป
แซ่บไร
มันไปกินมากอิ่มเลยโอ้ยคือเป็นแนวนี้คน โอเคครับพี่น้อง
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ขอบคุณทุกไลค์ทุก sub ทุกการติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับเด้อครับสวัสดีครับผม
ครับ
แซ่บแซ่บอีหลี